สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็ให้เข้าไหม ศูนย์ข้อมูลปราสาทเมืองต่ำเข้าได้ไหม
บ่แน่ใจมาบ่ต้องเข้าดอก
อ้าวเราอยากรู้ไง มันถ่ายได้นะเนี่ย ต้องถามเขาดูไหม
ครับก็ ออกมาจากปราสาทแล้วนะครับ นี่ก็เจนีจะพาเข้ามารับชม นะครับ ด้านใน นะครับ ฮะ
ถ่ายได้ ทับหลัง ทับหลัง ประธานอาจารย์
แม่ครับ
ครับ
เนี่ยอันนี้แหละ
นี่ไงปราสาทหินห้าที่เราไปดู
ตรงนี้เหรอ
ที่เรายืนอยู่เมื่อกี้
นะครับนี่ก็
ห้าหลังที่เราไปยืนที่ว่าอะไรนะ
ปราสาทนะครับเป็นรูปปราสาท
หินห้าหลัง
ปราสาทอิฐห้าหลังนะครับ ที่พาพี่น้อง เข้าไปรับชมด้านในนะครับ ที่ออกมาเมื่อกี้นะครับ
มาดูนี้
หน้าบันรูปพระอินทร์ตรงที่เราเข้าไปเห็นไหมทางเข้า นี่ อันนี้ปราสาทบริวารตัวด้านใน
นี่ไงดอกบัว เนี่ย ที่ดูปลา อันนี้ด้วยที่เราไปเจอ
ซุ้มประตูระเบียง พบด้านทิศตะวันออก อันนี้เป็นโมเดลจำลอง
ก็คือหมดเลยใช่ไหม
ใช่เป็นโมเดลจำลอง
นี่ไง ที่เราเจอ อันนี้อ่ะมันคืออะไร
เดี๋ยวจะนะลูกของเสียหายนะครับ
มันคืออะไร
ไหน ลายแกะสลักรูปดอกบัว
นี่ไง
ปั้น
อันนี้
ปราสาท
นี่ไงแม่
ลายรูปดอกบัวที่เราเข้าไปนะ
เราเดินไปเจอก่อนที่เราจะเข้าไปแล้ว อันนี้พี่อ๋อก็อยากได้ใช่ไหม นะ
บัว
อะไรขูดอยู่ อะไรมีงูหรือเปล่า มีอะไรขูด ตรงนี้แหละที่เราไป
นะพี่นันนะ
เนี่ยอะไรขูด เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าเราไปตรงนี้เข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้
ตรงนี้ไงอันที่เราก่อนที่เราจะเข้าเราเข้ามาตรงนี้
เราลงไปตรงนี้ แล้วก็ไปเอกสีทองทอง
เดินไปเห็นไหม
อันสีทองทองก็คืออันที่มัน
ใช่อันใหญ่
เหรอ อันที่เป็นผูกนั่นเหรอ
อันใหญ่
นี่ไงค้างคาวที่มันมีค้างคาว อันนี้ก่อนที่จะเข้า5แล้วก็4อันนั้น1 3 2 6อันนี้เป็นทางบ่อปลา บ่อน้ำ
เก่งมาก
เราไปอันนึง แล้วคนจะถอดรองเท้าเข้ามาไง
นี่ครับประวัติของปราสาทเมืองต่ำนะครับมาถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมกัน
ไปเข้าอยู่ข้างนอกมันเย็น ข้างในมันร้อน
มันจะรอข้างนอกร้อน
มันเย็น
เฮ้ยไงทางนี้ก็มี ไง เอา ก็ ทำอะไรอยู่ ไปดูตั้งเลย
ครับ
เราขอบคุณกันนะ
ฮะ
ขอบคุณกันนะ
ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ที่ปราสาทเมืองต่ำนี่มี ของขายด้วยนะครับเนาะ มีของขายด้วย
แต่ก่อนก็ของเยอะ
พี่ไอ้
เขียน
นะครับ ตลาดนะครับเป็น มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยมี เป็นตลาดชุมชนนะครับ ด้วยนะครับ จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ตอนนี้เราออกมา แล้วนะครับ มาด้านนอกแล้ว
นี่ไง น้ำนมเย็นน้ำอะไรไปดูที่กินน้ำอะไรลูก
นะ
ไปดูกินน้ำอะไร ไปดูหนูจะเอาอะไร
ตัวเล็กหิวน้ำแล้วครับ เดี๋ยวหาตังค์ก่อนนะครับ
มันกินโอชิเหรอ
นะครับก็มีร้านขายของเยอะแยะมากมายนะครับนี่
ไม่กินนมเย็นเหมือนพี่เขาเหรอ
นะ หรือว่าตัวเล็กจะซื้ออะไรนะครับ ไอ้ตัวเล็กอยากได้เฉาก๊วยนมสดนะครับเนี่ยตอนนี้ก็รออยู่ ส่วนไอ้ตัวเล็กนี่จะเอา อะไรนะครับเอาโออิชินะครับเอาโออิชิ
ยายไม่ได้กินด้วยหนูไปถามยายทำไม
อ่ะนี่นะครับได้น้ำแล้วคนละแก้วอันนี้เอื้อนี่ยังเนี่ย
เฉาก๊วยนมสดค่ะ
เฉาก๊วยนมสดไป
เห็นของเขาอยากแล้วนะเนี่ยทีแรกเจ้าของไม่เอานะ
มา เร็วมาเร็ว
มันเดินเหมือนคนเลย
นี่นะครับก็มี ร้านขาย เสื้อผ้าด้วยนะครับ
สีฟ้านี่สวยจัง
นะครับก็มี ของขายนะครับบริเวณด้านนอกนะครับ พี่น้องมาตั้งแต่ มาแต่ บ้านไกลบ้านไกลนะครับแต่ต่างจังหวัดนะครับก็ได้ซื้อ ติดไม้ติดมือนะครับไปฝากลูกฝากหลานที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงรถแล้วนะครับวันนี้เอา อีซูซุนะครับ TFR มานะครับ คันนี้นะครับพี่น้องที่ ใช้บรรทุกน้ำนะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับ ที่ผมได้ติดตามหลวงตาบุญชื่นนะครับนี่ คันนี้นะครับ
หนูขอกินด้วย
ครับก็
นมสด
ตอนนี้เราก็ขึ้น มาข้างในรถแล้วนะครับนี่เราจะ
ตอนนี้ก็ มาในรถละ
รถช้อน
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น
เดี๋ยวต้องเจ
เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะพาพี่น้อง นะครับ ขึ้นไป ปราสาท เขาพนมรุ้งนะครับ แต่จะเอาช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ได้เข้าไปรับชมนะครับ ที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ที่ คลิปหน้านี้จะไปปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆได้ของกินนะไม่สนใจเลยนะคะ ได้อะไรได้เฉาก๊วย
นมสด
เราก็นมสด ที่แรกใครซื้อโอชิ
หนู
แล้วใครมากินนมสด หนู ให้หนูกินนมก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า ออกมาแล้ว